สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรหลักร้อยบนแม่นๆนะ เป็นเลขเด่นตัวเดียวร้อยบนนะครับ ใครที่ชื่นชอบใครที่ชอบเสี่ยงนะครับ เลขเด่นตัวเดียวนะครับก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับเลขเด่นตัวเดียวหลักร้อยนะครับ <coughs> ร้อยบนตัวเดียวเพียวๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเทียบชนกับสูตรหลักร้อยบนแบบ 2 ตัวมา 1 ตัวคู่คี่อันนี้ร้อยบนแบบคู่คี่นะครับสำหรับสูตรนี้ <coughs> คู่ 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 คู่งวดที่ผ่านมานี่คี่โอคู่เดินยาวเลยนะครับ มางวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ได้9กับ5ก็มาที่เลข9เดี๋ยวงวดที่จะถึงนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่มันจะมาชนกับสูตรร้อยบนตัวเดียวไม่แม่นสูตรนี้ด้วยนะครับ ส่วนจะชนกันที่ตัวไหน เป็นเลขคู่หรือเลขคี่เดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะสูตรหลักร้อยบนคู่คี่นะครับ แล้วก็ร้อยบนตัวเดียวนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ก็เข้าฟรีๆนะครับ กลุ่มไลน์เข้าฟรีพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนนะฮะ @tr995 นะครับเข้ากลุ่มไลน์เข้าฟรีฮะพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนเด้อ @tr995 ก็จะมีสรุปทั้งฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมกันในกลุ่มไลน์เข้าฟรีนะครับกลุ่มไลน์ @tr995 มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อให้สมาชิกพิจารณาเอาเองนะครับ ผมคำนวณสูตรมาฝากเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรแบบร้อยคู่คี่กันก่อนนะครับร้อยคู่คี่ครับลงให้งวดแรกนะครับ ทั้งสองสูตรเลยงวดที่หนึ่งสูตรได้เลขคู่ฮะผลออก06ไอ้ <coughs> สูตรได้06ผลออก04 <coughs> 1ก็0ฮะมาที่0มาที่หลักร้อยบนครับถูกเป็นคนที่หนึ่งครับร้อยบน งวดที่ 2 ฮะสูตร ได้เลขคู่อีกฮะ8กับ4พอดอก8 6 7 8ก็มาที่นะครับ หลักร้อยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่2นะ งวดที่3นะครับสูตรหลักร้อยบนได้เลขคู่อีกครับ ผลออก6ผลออก606นะครับ สูตรได้6กับ2 6ก็มาที่ ครับหลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่3ที่หลักร้อยบน งวดต่อมาฮะงวดที่4นะสูตรหลักร้อยบนคู่คี่นะครับ ได้เลขคู่อีกฮะ ได้0กับ6ผลออก6 6 2นะครับ6ฮะ ก็มาที่ หลักร้อยบน นะ6ก็มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่ 4นะถูกงวดที่4ตามสูตร อ่ะร้อยบน งวดที่6ฮะ เอ้ยงวดที่5สูตรได้เลขคู่อีกฮะผลออก6ผลออก6 6 5สูตรได้6กับ6กับ2ครับ6ก็มาที่ หลักร้อยบนอ่ะถูกเป็นงวดที่5งวดที่ผ่านมานะสูตรหลักร้อยบน ได้9กับ5ฮะ ได้เลขคี่ฮะงวดที่ผ่านมาผลออก9 6 2ก็มาที่เลข9ฮะ ร้อยบน ถูกเป็นงวดที่6ฮะ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะวิธีทำนี่ฮะตามนี้เลยใครชอบแคปสูตรไว้ฮะใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับวิธีทำฮะร้อยบน นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2หนึ่งครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกก็ได้เท่าไหร่บวก3คงที่บวกกันดู8 0ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4 4 9ลงท้ายเลข3 3 3ลงท้ายเลข6 6บวก3คงที่ ลงท้ายเลข9ฮะตำแหน่งแรก9บวกเพิ่มไปเลข9บวก6อ่ะก็ได้เลข5งวดนี้ได้9กับ5ฮะได้ตัวเดิม นะสมาชิกนะได้เลขตัวเดิม ที่หลักร้อยบนอ้าวใครชอบหลักร้อยบน ที่เลขตัวเดิมก็คือได้เลขคี่นั่นเอง9กับ5ใครชอบ9กับ5พิจารณาเอา ใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ ได้เลขคี่ฮะงวดที่จะถึงนี้ โอ้ คี่นะครับได้เลขคี่ พิจารณาเอาระหว่าง 9 กับ 5งวดประจำวันที่ ครับ 1/11/67 รอลุ้นกันฮะ อ่ะทีนี้มาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือหลักร้อยบนตัวเดียวนะ ร้อยบนตัวเดียว งวดแรกนะครับสูตรได้เลข0นะผลออก0 4 1นะ0ก็มาที่หลักร้อยบน นะ ถูกเป็นงวดที่1ครับ ร้อยบนตัวเดียว งวดที่2ร้อยบนตัวเดียวเลข8ผลออก8 6 7 8ครับก็มาที่ หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2ครับ งวดที่3นะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเลข6ผลออก6 0 6 6ครับ ก็มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่3ร้อยบนตัวเดียว ครับ <coughs> งวดต่อมาสูตรร้อยบนตัวเดียวเลข6ครับพอออก6 6 2นะครับ6ครับก็มาที่หลักร้อยบน นะถูกเป็นงวดที่3ครับถูกงวดที่3ร้อยบนตัวเดียว ครับ งวดที่ ถูกงวดที่4งวดที่5สูตรเลข6พอออก6 6 5นะครับ6ฮะ ปากกาหมดน้ำหมึก <coughs> เดี๋ยวเขาไปซื้อวันนี้ ปากกาหมด ของมันหมดเป็น <laughs> ถูกเป็นงวดที่ <coughs> 5นะครับร้อยบน ตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสูตรใหม่ลงให้งวดแรกฮะสูตรได้เลข9งวดที่ผ่านมา ออก9 6 2อ่ะถูกฮะ <coughs> ร้อยบน ครับตัวเดียว ครับ ชอบก็นำไปพิจารณาเอาไม่ชอบก็มองผ่านทำสูตรให้ เพื่อเป็นแนวทางงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำ ครับร้อยบน นำหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง นะครับ บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ บวกกันดูฮะ22ลงท้ายเลข4 46ลงท้ายเลข0 05ก็ได้5 5บวก9ลงท้ายด้วยเลข4 4บวก1คงที่ ลงท้ายด้วยเลข5ฮะสูตรนะครับได้เลข5ตัวเดียวฮะ หลักร้อยพิจารณาเอาใครชอบหลักร้อยเลข5ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวมาเทียบชนให้2สูตรนะครับงวดนี้ได้เลข5เด้อ หลักร้อย หลักร้อยเลข5งวดประจำวันที่ 1/11/67 รอลุ้นกัน ทีนี้มาเทียบชนให้ อันนี้เป็นหลักสูตรหลักร้อยบนคู่คี่ <coughs> นี่ฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนคู่คี่งวดนี้ได้เลขคี่อีกได้เลขตัวเดิมงวดที่ผ่านมาได้ก็ได้เลขตัวเดิม95ได้เลขคี่งวดนี้ได้95อีก ทีนี้มาชนกับสูตรนี้ร้อยบนตัวเดียวก็คือเลข5นั่นเอง ฉะนั้นเน้นไปที่เลข5ฮะร้อยบนเน้นไปที่เลข5รองก็คือเลข9ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบเลข5จัดไปเลข5เลข9ร้อยบนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ